ลำปางรองผู้ว่านำชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงสถานีบริการน้ำมันสร้างความมั่นใจให้ประชาชนก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกานายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมอบหมายให้นายพัชรศิมเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนำเจ้าหน้าที่สำนักงานสาขาช่างตวงวัดเขตหนึ่ง สอง ลำปางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปางจัดชุดเฉพาะกิจตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเน้นตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันของสถานีบริการบนถนนสายหลักที่เป็นเส้นทางการเดินทางของประชาชนและเส้นทางการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่คาดว่าประชาชนจะเดินทางไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดลำพูนจิตอาสาพระราชทานกว่าพันคนร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำทิพย์ดอยขะม้อเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา บริเวณลานด้านหน้าวัดดอยขะม้อตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน ชาวจังหวัดแพร่ร่วมด้วยช่วยกันกั้นทำนบกระสอบทรายเพื่อยกระดับและชะลอการไหลของน้ำไว้ใช้ตลอดฤดูแล้งทั้งน้ำอุปโภค บริโภคและน้ำการเกษตร วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณลำน้ำยมพื้นที่บ้านสวนหลวงหมู่ แปด ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ นายชัยสิทธิ์ ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางสาววรัมภูจันตปตุหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนจากบ้านหมู่สองหมู่แปดตำบลป่างป่าหวายบ้านหมู่สี่และหมู่หกตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ซึ่งร่วมกับเจ้าหน้าที่ของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเด่นชัยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้ร่วมกันนำทรายบรรจุกระสอบนำไปกั้นลำน้ำยมซึ่งเป็นจุดเดิมที่ประชาชนดำเนินการกั้นน้ำทุกปีเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของน้ำประปาน้ำการเกษตรโดยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเด่นชัยได้ใช้น้ำจากการกั้นไว้สูบไปผลิตประปา น่านเดินหน้าขับเคลื่อนผลักดันสู่การเป็นสมาชิกเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกและส่งตำบลในเวียงและตำบลม่วงตืดเข้ารับการคัดเลือกเป็น Top หนึ่งร้อย Destination นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในการประชุมคณะทำงานประสานและบูรณาการ เพื่อบริหารพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองเก่าน่านครั้งที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชศาลากลางจังหวัดน่านมีประเด็นที่น่าสนใจ ดังนี้คำสั่งจังหวัดน่านเรื่องแต่งตั้งคณะทำงานประสานและบูรณาการเพื่อบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองเก่าน่านโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานคณะทำงาน